นี่ครับมืออยู่นี้ เห็นไหมง่ายไหมฮะไม่มีฟู่นะฮะไม่มีฟู่ ครับสวัสดีครับวันนี้ผมเก่งมูซาชิครับผมครับวันนี้เราก็มาอยู่กันที่บ่อตกปลาวันชัยนะวันนี้ก็มาเอาใจนะฮะน้องๆมือใหม่โดยเฉพาะเลยนะฮะสำหรับน้องๆที่อยากตีรอกเบสนะฮะก็ ที่คอมเมนต์ทักถามเข้ามาว่าอยากให้น้าเก่งเนี่ยแนะนำหน่อย พอดีอยากได้รอกเบสสักตัวหนึ่งที่ตีง่ายนะฮะแล้วก็เบรกก็สามารถไปได้ทุกบ่อนะตกได้ทั้งบึกทั้งสวายนะฮะวันนี้ผมก็เลย แนะนำเป็นตัวนี้แล้วกัน แนะนำเป็น Poseidon เบอร์ 300นะฮะรอกตัวนี้ตีง่ายเพราะว่ารอกตัวนี้มีหน่วงนะฮะแล้วก็กำลังเบรกนี่สามารถสู้บึกได้สบายๆบึกไซส์ใหญ่ๆสบายๆสวายก็เล่นได้แล้วก็เป็นรอกที่ หน้าไม่แคบมากไม่กว้างมากสามารถเก็บสายได้ง่ายนะเกลี่ยสายได้ง่ายก็เดี๋ยวจะมาบอกวิธีการปรับตั้งการ preset เบรกนะฮะแล้วก็การปรับหน่วงเวลาผมใช้ยังไงนะครับแล้วก็เวลาตียังไง แล้วก็เวลาเก็บสายตอนมีปลากินอยู่อัดปลาเก็บสายยังไงเก็บสายตัวเปล่าเก็บยังไงนะเดี๋ยววันนี้จะแนะนำให้ละเอียดเลยนะครับแล้วก็วันนี้เลยก็ถือโอกาสเอาคัน
Okay.
Mermaid THOR ตัวใหม่ตัวนี้เป็นคัน P36 นะฮะเป็น คันยาว6ฟุต3นะครับวันนี้ก็จะมาลองดูกันว่า action จะเป็นยังไงเพราะว่าผมก็ เพิ่งเอามาเล่นเป็นครั้งแรกเหมือนกันสำหรับคัน Mermaid THOR ตัวใหม่นะครับเดี๋ยวมาลองดูกันว่า P36 action จะประมาณไหนครับวันนี้ที่เราจะมาเล่นก็เป็นบ่อวันชัยเนี่ยส่วนมากเขาจะตีเหยื่อนวดกันนะครับวันนี้ก็จะมาตีเหยื่อนวดนะฮะ แล้วผมก็ไอเหยื่อที่เรานวดไว้แล้วเนี่ยนวดที่หน้าบ่อแล้วเนี่ยเราก็มานวดเพิ่มนะครับก็ใส่เพิ่มเติมหัวเชื้อที่หลังนะฮะยังไงก็ฝากด้วยครับเป็นหัวเชื้อมูซาชิตัวนี้นะครับหน้าบ่อมีจำหน่ายโอเคเนี่ยเดี๋ยววิธีการปั้นก็คือนะครับเราจะแบ่งเป็นสองตัว เวลาปั้น ตรงตัวเบ็ดเนี่ยให้มันเหนียวหน่อย กำ นะครับ มือให้เปียกน้ำไว้หน่อยเพราะว่าเหยื่อนวดเนี่ยมันก็จะ ติด บ่อนี้ค่อนข้างกินเละนะกินเละแค่นี้ปั้นง่ายๆ มาครับเพื่อนๆนะสำหรับน้องๆมือใหม่นะฮะเพื่อนๆมือใหม่ที่อยากตีรอกเบสง่ายๆนะครับวันนี้นะฮะตัวนี้เป็นโพเบอร์300นะครับ เวลาเราจะปรับ preset นะครับปุ่มนี้นะฮะตัวนี้สามารถหมุนได้ตัวนี้คือ preset เวลาผมจะตั้งเบรกนะฮะ ผมจะตั้งไว้ประมาณกึ่งกลางนี้นะฮะตัวนี้ก็คือถ้าหมุนขึ้นไปข้างหน้าหมุนเข้าเนี่ยหมุนเข้าเบรกมันจะหนักขึ้นใช่ไหมเบรกก็จะหนักมันจะขึ้นแค่นี้คือจะหนักนะแต่ผมเนี่ยจะตั้งไว้ประมาณกึ่งกลางนะก็คือคลายออกมาคลายมาหน่อยค่อยๆคลายออก กึ่งกลางนะฮะเนี่ยเวลาปลากินเนี่ยเราสามารถเติมเบรกได้อีกนะเห็นไหมสามารถเติมเบรกได้อีกครับแต่ผมจะเอาไว้ประมาณนี้ประมาณกึ่งกลางนะครับแล้วก็คราวนี้มาดูการปรับหน่วงก่อนที่เราจะตีสำหรับเพื่อนๆมือใหม่นะฮะ ปลดเบรกลงก่อนนะครับ หมุนไปข้างหน้า นะฮะหมุนไปข้างหน้าตึงมือแล้วเนี่ยเห็นไหมไม่คลายแล้วแกน spool แน่นแล้วทีนี้มือกดไว้ สำหรับเพื่อนๆมือใหม่ คลายเทียนหน่อยครับคลายเทียนหน่อยครับคลายเทียนหน่อยลองดูน้ำหนักเหยื่อนะคลายเทียนหน่อยดูน้ำหนักเหยื่อครับดูการไหลนะครับเนี่ยเห็นไหมฮะ ดูครับเห็นไหมไหลแล้วปล่อยมือไหลแล้วเนี่ยประมาณนี้กำลังดีนะครับเราต้องดูที่น้ำหนักเหยื่อด้วยนะฮะแล้วเวลาตอนเราจะตี ครับ นิ้วกดอยู่ ที่เอ็นนะฮะตรง spool นะฮะอย่างนี้ปลดเบรกลงนะครับพร้อมตีแล้วนะมาฝั่งนี้กันครับ นี่ฮะอยู่อย่างนี้นะครับ โอเคนะนี่ประมาณนี้ดูที่เหยื่อนะฮะ ดูที่เหยื่อเวลาเราปล่อยมือ ไหลประมาณนี้นะไหลประมาณนี้ครับเวลาเราตีเหยื่อนวดระยะตีผมจะตีประมาณเนี่ยจะใจประมาณ นะปลดเบรกลงโอเคมา ครับดูตอนตีครับเขย่าไป ครับตอนตี ฮะมือยังอยู่ที่แกน แตะอยู่นี่ตลอดนะครับ เวลาจะตีนะครับตีนวดตีโยนครับ ง่ายไหมฮะไม่มีฟู่นะฮะไม่มีฟู่นะก็คือสังเกตง่ายๆเวลาเราตีออกไปเนี่ยก็คือสังเกตเหยื่อพอเหยื่อใกล้จะตกน้ำจุดที่เราจะให้เหยื่อตกลงนะฮะเราก็เอานิ้วกดแกน spool นะฮะ มันก็จะหยุดพอดีโอเคเดี๋ยวมารอดูกันครับว่าไม้นี้จะได้ตัวไหมครับ รอดูครับ เวลาเราจะวัดนะฮะเราก็มือกด spool ไว้ ชิดเสียง นี่ฮะเวลามีปลานะเราเก็บสาย ผมจะเอานิ้วโป้งเนี่ยเกี่ยวไว้ นะฮะแล้วก็ พยายามเลี้ยงสาย นะฮะ เลี้ยงสาย นี่ฮะ สายมันก็จะเสมอกันอยู่ตลอดนะครับ เดี๋ยวบอกว่าหักเป็นหัก ไม่หัก เสียผม เนี่ยถ้าเราเรียงสายอยู่ตลอดนะ สายมันก็จะเสมอกัน นะ นี่ฮะเป็นไงฮะ ไซส์สวยๆ นะครับไซส์สวยๆ เอาอยู่ฮะ สบายๆฮะ โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็ บ่อวันชัยนะฮะแล้วก็วิธีตีวิธีเรียงสายนะครับวิธีเก็บสายนะฮะสำหรับเพื่อนๆมือใหม่นะฮะวันนี้ก็จัดให้ตามคำขอไม่ผิดหวังนะครับ สายใหญ่ๆนี้เย็นหน่อย
Okay.
โอเคขอบคุณมากครับยังไงคลิปต่อไป ผมจะมาบอกวิธีอะไรในการตกปลาบึกนะติดตามกันด้วยนะครับขอบคุณครับ